สวัสดีครับ เพื่อนๆผู้หลงรักรถไฟนะครับ ตอนนี้ขบวน ด่วนพิเศษที่ สี่สิบสาม นะครับ จอดรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับกำลังลากแผงกั้นนะครับ ขบวนกำลังจะเคลื่อนขบวนออกจากสถานีบ้านโป่งแล้วนะครับนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสาม นะครับ ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางสุราษฎร์ธานีนะครับ กำลังจะเคลื่อนขบวนออกจากสถานีบ้านโป่ง ผ่านจุดตัดบริเวณด้านใต้นะครับ ของสถานีบ้านโป่งนะครับขบวนนี้เป็นขบวนรถนั่งปรับอากาศนะครับ ทั้งขบวนเลยนะครับ เป็นขบวนดีเซลรางนะครับ เครื่องยนต์แบบคัมมิน เอ็น ที เอ เอ็น ที เอ แปดห้าห้า อาร์ หนึ่ง นะครับ ขนาด สามร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผ่านไปแล้วนะครับ สำหรับขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสาม กรุงเทพ สุราษฎร์ธานี ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ